นเคืองใครจึงตัดรอน เคยรักเคยวอนรำพัน หรือใจเจ้านั้นเป็นอื่น คืนนี้มองจันทร์ไม่งามผ่องใส คนรักกันเพียงดวงใจ เคยหมายมั่นไว้ยั่งยืน ข้าคอยขวัญตาทุกค่ำคืน ข้านอนฝันยังสะอื้น ทุกวันคืนครวญคร่ำคอยหา
คันนี้ dmax สี่ประตูจากชลบุรีนะครับ จองคิว ไว้ตั้งแต่ยังไม่ได้รถเลยนะครับ วันนี้ ถึงคิวติดตั้งแล้วนะครับ เพิ่งได้รถมาวันนี้เป็นวันที่สองแล้วนะครับ รถยังป้ายแดงเอี่ยมเลย คันนี้เป็นชุด GTX นะครับ ทั้งชุดเลย เสียงกลางก็เป็น GTX นะครับลำโพง เสียงแหลมก็ GTX นะครับ โพแอมขับกลาง GTX โพแอมขับ sub bass GTX นะครับ เสียงโล่งๆ สว่างๆเลยครับ เบสเนี่ยโอ้โห ไม่ต้องห่วงเลยครับกับคือเลื่อนลั่นเลยครับ แรงมากนะครับ สนใจก็จับจองคิวกันได้นะครับ กับงานติดตั้งคุณภาพสูงสำนักนี้ เด็ดที่สุดแล้วนะครับ ในไทยในเรื่องของเครื่องเสียงสี่ประตู จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ